อ่าสวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะ ที่อยู่ในหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมนะครับคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นม สอง กันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ถึงหน้าที่หก อ่ากันแล้วนะครับ ในหน้าที่หกเนาะ อ่าแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอ นะครับ จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้อ่าเราถึงข้ออะไรละห้าย่อยนะครับห้าย่อย วันนี้ครูก็จะเฉลยอีกสี่ข้อนะข้อ ข้อห้าถึงข้อแปดก็แล้วกันเนาะอ่ะโอเค อ่ะมาดูข้อห้าก่อนนะครับ ข้อห้านะเขาบอกว่า A คูณกับ B ลบกับ สาม ซี นะ บวกกับ x คูณกับ b ลบกับ สาม ซี ก็มุกเดิมอีกแล้วนักเรียนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบร่วมเห็นหรือยัง เห็นยัง เห็นยัง เนี่ยเนี่ยตัวประกอบร่วมนะ อ่ะก็มองเป็นก้อนหัวใจมุกเดิมเลย อ่ะก้อนหัวใจ ก้อนหัวใจ อย่างนี้เลยเนาะ อ่าละไม่ยากเลย นักเรียนก็ นักเรียน อุ้ย โทษ นักเรียนก็ปองเป็น A คูณกับ ก้อนหัวใจ อ่ะให้เป็นสีแดงดีกว่าเนาะ นี่เลยนะครับ บวกกับ x อ่า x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  แล้วก็คูณกับก้อนหัวใจ เห็นไหม จากนั้นนักเรียนก็ดึงก้อนหัวใจออกนะครับ หัวใจอยู่ด้านขวาก็อาจจะดึงด้านขวาก็ได้ อ่า แล้วก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บบวกคั่นกลางนะ ตัวที่ไม่ได้ดึงคือ A กับ x นะ นักเรียนก็ลอกลงมา เห็นปะ มาคูณกลับสิเหมือนเดิม หัวใจคูณ A ได้ A หัวใจ หัวใจคูณ x ได้ x หัวใจ เห็นปะ แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนหัวใจให้เป็นอะไร b ลบ สาม ซี อ่า นะครับ ก็จะได้ a บวก x อันนี้ลอกลงมาเนาะ หัวใจของเราคือ b บวกกับสะเอ้ย โทษ ลบ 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 b ลบ สาม ซี เห็นไหม ลบนะครับ ลบนะ โทษที ลบ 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 อ่ะ จบละ นะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ข้อที่ห้าคำตอบ นะครับ อ่ะ อาจารย์ เห็นนะ อ่ะ มาข้อหกเลยนะครับ ข้อหก อ้าว อันนี้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีวงเล็บให้ด้วย นะ ก็คือ ax บวกกับ by บวกกับ bx แล้วก็บวกกับ ay นักเรียนดูนะ นักเรียนอยากจับคู่นี้ไหมเนี่ยคู่เนี้ยอยากจับเปล่า ครูไม่อยากเลย เพราะว่ามันไม่ซ้ำกันน่ะ เห็นป่ะ มันซ้ำกันที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ซ้ำเลยก็ข้ามกลุ่มดิ ข้ามมานี่เลย ชั่วเนี่ยซ้ำไหม ซ้ำ อะไรซ้ำ x ซ้ำ เห็นไหม แล้วคู่นี้มีอะไรซ้ำ y ซ้ำ อ่ะ เรียบร้อยนะ นักเรียนก็ดึงออกเลย นะ ดึงอะไรออก ดึง x ออก ดึงเลย ทันไหม ทันไหม x คูณกับ a บวกกับ b อ่ะ ดูนะ x คูณ a ได้ xa หรือ ax x คูณ b ได้ bx หรือ xb เนี่ย เป๊ะเลยนะ ส่วนคู่นี้นะ คู่นี้ นักเรียนก็ดึง y ออก บวกนะ อ่ะ ดึง y ออกด้านขวา ทำนี้นะ ดึงนี้นะ แล้วก็เปิด ปิด เปิดอย่างนี้นะ บวกขั้นกลาง b กับ a เห็นไหม b กับ a หรือ a บวก b ก็ได้ นักเรียนเขียนยังไงก็ได้ ซ้ำ สลับกันก็ได้ ไม่เป็นไร อ่ะ เช็คสิ y คูณ a ได้ ay หรือ ya นี่ไง b คูณ y y คูณ b นี่ไง เห็นปะ แล้วนักเรียนก็ดึงอะไรออก นี่ ก้อนนี้ เห็นปะ คือข้อนี้จะยากกว่าข้อที่แล้วนิดนึง คือว่าข้อที่ห้าเนี่ยเขา อย่างข้อที่ห้าเนี่ยเขา เขา เขาใส่วงเล็บไว้ให้นักเรียนแล้ว เห็นปะ เห็นชัดๆเลยว่าไอ้ b ลบ สาม c เนี่ยมันเป็นตัวร่วม แต่ข้อหกเนี่ยมันยังไม่มีอะไรบอกเลย สัญญาอะไรบอกเลย นักเรียนต้องจับคู่ก่อน พอจับคู่เสร็จ นักเรียนก็จะได้ a บวก b เป็นตัวร่วม เห็นปะ เราก็จะเห็นว่า a บวก b เป็นตัวร่วม นักเรียนก็มองเป็นก้อนหัวใจเหมือนเดิม เห็นปะ เนี่ย ก็มุกเดิมนั่นแหละ นะ นักเรียนก็เป็นก้อนหัวใจคูณกับ x บวกกับก้อนหัวใจคูณกับ y ก็ดึงก้อนหัวใจออกถูกปะ ก็เป็นเปิดปิดวงเล็บบวกขั้นกลาง x บวกกับ y อ่ะคูณกลับเหมือนเดิมไหม หัวใจคูณ x ได้หัวใจ x บวกขั้นกลาง หัวใจคูณ y ได้หัวใจ y แล้วก็เปลี่ยนหัวใจให้เป็น a บวก b นะครับ ก็เป็น a บวก b หัวใจตัวนี้นะ เปลี่ยนละ แล้วก็เป็น x บวกกับ y ลอกลงมา อ่ะ จบแล้ว โอเคไหม นะครับ อ่ะ มาดูข้อเจ็ด ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนะครับ นักเรียนไม่ต้องไปกังวลนะ เวลาทำข้อสอบหรือทำโจทย์เนี่ย นักเรียนก็ทำไปสบายๆนะ อย่าไปซีเรียสนะ ทำใจให้สบายๆ อ่ะ ข้อเจ็ด ห้า เอ ลบกับ สิบ เอ็กซ์ บวกกับ เอ บี ลบกับ สอง บี เอ็กซ์ ก็ครูบอกแล้วไง เรียนจับมั่วไปเลย อย่างเงี้ย จับมั่วไปเลย อ่ะ ลองซิ ได้ไหม อะไรเป็นตัวร่วมล่ะ เห็นไหมเนี่ย ห้าเป็นตัวร่วม เห็นปะ เห็นไหมเนี่ย และอันนี้อะไรเป็นตัวร่วม B เห็นไหมเนี่ย B เป็นซ้ำกันเนี่ย เห็นปะ B ซ้ำตัวเดียว เห็นไหม งั้นถ้า B ซ้ำเนี่ย แล้วถ้านักเรียนดึงดึง B ออกมาเนี่ย ลบขั้นกลางอยู่แล้วถูกป่ะ ถ้า B ดึง B ออกก็เหลือ A กับอะไร สอง เอ็กซ์ อ่ะเนี่ยลองฟอร์มฟอร์มเขียนดูก็ได้อะ A กับสอง A ลบ สอง เอ็กซ์ ถูกป่ะ แต่อันเนี้ยนักเรียนดึงห้าออก มันก็จะเหลือ A ถูกป่ะ แล้วก็ลบสองคูณห้าคูณสองเป็นสิบ แล้วก็ x อย่างเงี้ย อ่ะซ้ำพอดีเลยเห็นป่ะ คือโจทย์เขาแต่งมาแล้วนักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ นะนักเรียนต้องมั่นใจว่าโจทย์เขาแต่งมาแล้ว ไม่มีทางหรอกที่จะแยกตัวประกอบไม่ออก นะ ก็ให้มั่นใจตรงนี้นะครับ บวกขั้นกลาง โอเคป่ะ อ่ะ ทวนอีกทีนี้ตรงไหม ห้าคูณ a ได้ ห้า เอ ตรง ห้าคูณลบ สอง เอ็กซ์ ก็จะเป็น ห้าคูณลบ สอง เอ็กซ์ ก็จะเป็นลบ สิบ เอ็กซ์ ห้า สอง สิบ เนาะ บวกขั้นกลาง เอ้ย บวกตรงนี้ ลอกลงมาเนาะ b เนี่ยดึงดึงออกมา เห็นปะ ก็เหลือ a b คูณ a ได้ ab นะ b คูณลบ สอง เอ็กซ์ ก็จะเป็นลบ สอง บี เอ็กซ์ นะ เป๊ะเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นักเรียนก็มองเป็น ก้อนก้อนหนึ่งนะ ก็คือมุกเดิมก็ได้ก้อนหัวใจ นะครับ ก้อนหัวใจ เนี่ยเรียนดึงเลย อ่ะ ครูใช้ลองแรง ใช้แบ็คไอไฮไลท์ดู นี่นะ ดึงเลย อ่ะ ดึงไปด้านขวาเนาะ a ลบ สอง เอ็กซ์ ตรงนี้จะเป็น ห้า บวก b เห็นปะ ตัวที่ครูไม่ได้ ไฮไลท์ก็จะ ห้า กับ b ก็ลอกลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นการแยกตัวประกอบนะ อ่ะ มาข้อสุดท้ายละ ข้อที่ ข้อที่แปดนะครับ อ่ะ มาดูโจทย์กัน เขาบอก เอ็น เอ บวกกับ สาม บี ลบ เอ้ย บวกกับ เอ็น บี บวกกับ สาม เอ อ่ะ ทวนโจทย์นิดนึง เอ็น เอ บวกกับ สาม บี บวกกับ เอ็น บี แล้วก็บวกกับ สาม เอ นะ อ่ะ จับมั่ว จับมั่ว จับไหม จับไหม ไม่จับ ไม่มีจะซ้ำเลย อ่ะ ข้ามมา ปึ้ง ตึ้ง นี่ ซ้ำแล้วเห็นป่ะ สาม บี นี่ สาม เอ โอเค จบเลยนะ อันนี้ก็จะได้อะไร n เป็นตัวร่วม เปิดวงเล็บ ปิดวงเล็บ บวกขั้นกลาง a กับ b ใส่ลงไป อ่ะ ทวนนิดนึง n n คูณ a เป็น เอ็น เอ n คูณ b เป็น เอ็น บี ตรงเป๊ะ นะ จากนั้นเราก็มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็คือคู่นี้ใช่ไหม คู่นี้ก็คืออะไรขั้น อะไรเป็นตัวร่วม สาม นะ แล้วก็ a กับ b ลองลงมา เห็นปะ สามคูณ a ได้ สาม เอ สามคูณบวก b ก็เป็นบวก สาม บี เห็นไหม ตัวนี้เป็นตัวร่วมอีกแล้ว นี่ขีดเลยชั่วชั่วเลยเห็นไหม ก็ดึงออกมา เห็นปะดึงออกมาข้างนอกเนี่ยดึงออกมาข้างนอกเนี่ย เนี่ยดึงออกมา เห็นปะเสมือนเป็นก้อนก้อนหนึ่ง นะดึงออกมาข้างในก็เหลือ n บวกสาม นี่ไงจบละ เห็นปะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ตัวประกอบนี้กับอันนี้คูณกัน นะ โอเคนะครับสวัสดีครับ